หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ ทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับ โอ้ มื้อนี้พาพี่น้องมากินไส้กรอกพี่น้อง ไส้กรอกหมูพี่น้องเอ๋ย ไส้กรอกมาแกล้มลูกโดด บักแตง แครอท สลัด มา บักเขือก็มีพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันโลดมื้อนี้ ไส้กรอกย่าง มันฮ้อนเลยเด้อ โอ้ พี่น้อง งามงาม แซ่บเลยครับพี่น้อง มา มา อื้อหือ เนี่ย ก็บักแตง เข้ากัน นี่แหละครั้งแรกที่กลับมาอยู่บ้าน มากินแครอทรอบ 6 เดือน พี่น้องฮ้องใส่ เขาเจ้าล้มหมูอีกแล้ว แบ่งพูด หมูมันถืกได้พี่น้อง บ้านเฮา ฟาร์มก็เต็มอยู่ที่บ้าน คนเลี้ยงหลาย โต 4,000 กว่าเนี่ย 80 90 โล มันซื้อเป็นกิโลเอา ยกโตเลย นู่นน่ะสั่งเนี่ย ซื้อเป็นโตเอา เอามาแบ่งพูด เขาเจ้ากำลังเฮ็ด <coughs> งวดนี้เอานำเพิ่นบ่ได้ เป็นงูสวัดไหมพี่น้อง บ่ค่อยมีแฮงปานใด บ่แข็งแรงก็เลยบ่ ผ่านก่อนหัว ตอนแรก <coughs> สิเว้าให้ฟังพี่น้อง ผมนึกว่าผมเป็นกระดูกทับเส้นกลับมาอีกคือเก่า <coughs> ที่ผมเฮ็ดงานหนักๆ ที่ไหนได้มันบ่แม่น <coughs> โอ้ย โทษนะ มันเป็นอาการของงูสวัดพี่น้อง มันสิปวดหลัง ปวดหลัง ปวดหม่องหลังเฮา แผ่นหลังนี่ ข้างหลังนี่ ตึง คืออาการก็เป็นเส้น กระดูกทับเส้นเลยที่ผมเคยเป็น อันนี้คือความรู้นะพี่น้องเนาะ เว้าแบบพี่น้องท่านใดอาจจะเคยเป็น แต่แชร์ความรู้กันนะ ผมว่าผมเป็นแท้บ่ เป็นมื้อแรกปวดหลังอยู่ 2 มื้อ พอขับรถไปงานขาวดำเพิ่นน่ะ พอขากลับมากลางคืน ขับรถใหญ่ นั่งเลย มันชาไปทั้งแถบเลย ชาช่วงเอวพี่น้อง เอวลงไปต้นขาหน่อยหนึ่ง ด้านซ้าย มันเป็นด้านซ้าย ชาจนเฮาตกใจว่า โอ้ย สิบ่เป็นย่างได้บ่เนาะวะ ในใจ ไปหาหมอ บอกอาการเพิ่น เพิ่นก็บ่เบิ่งหยังเด้หมอ <laughs> ปิดกั้นห้องอยู่จั่งซี้ก็เบิ่ง บอกอาการเพิ่นก็ให้ยามากิน บ่คืออยู่กรุงเทพฯเด้พี่น้อง กรุงเทพฯโรงพยาบาลเขาเจ้านี่ <coughs> หมอกับคนนี่ติดกันเลย สัมผัสกันได้ เบิ่งกันได้เลย ก็บ่ได้ว่าเพิ่นว่ามันอาจจะเป็นคนละระบบกัน เพราะอันนี้ผมบ่รู้นะ <coughs> ให้ยาคลายเส้นกับคลายเส้นกันชักว่า เออ นั่นล่ะ อันผมจำบ่ผิดนะ มากิน มากินปุ๊บ มีมื้อหนึ่งตุ่มมันขึ้นบัด ตุ่มขึ้น ตุ่มขึ้นหม่องเอว สี่ห้าตุ่ม เจ็บคิง ถือคิงไข้ มื้อที่สองลามมาอีก เอวพี้ มื้อที่สามที่สี่พี้ กลางหลังพี้ เกือบข้ามกระดูกสันหลังไป อยู่หม่องฝั่งทางซ้าย แต่ว่าทันได้ข้ามไป โง่วะ มาหาหมออีกก็น่าวะ เพิ่นว่าเป็นไอ้นั่น งูสวัด ตอนแรกก็ไปหาหมออยู่บ้านแหละ ให้เพิ่นฉีดยา เปิดให้เพิ่นเบิ่ง โอ้ เป็นงูสวัด ฟ้าวไปหาหมอเด้อ เพิ่นว่า หาโรงพยาบาล มันเริ่มแตกแล้ว เริ่มเป็นหัวดำๆ มันจะเดียดเดียดเดียด แต่แปลกเพิ่นบ่ให้ยาทามา ให้แต่ยากิน เข้าไปเบิ่งในกูเกิล อาการนี่แม่นเป๊ะเลย ปวดหลัง ถือคิงไข้ เจ็บคิง จะไข้แน่ แต่บางคนนี่ไข้หนักได้พี่น้อง โชคดีที่ผมบ่ไข้ แต่ว่าเจ็บคิงคือสิไข้ซื่อ แต่บ่ไข้ อันตรายถึงชีวิตเพิ่นว่า เอาสาระความรู้มาฝาก <laughs> สำหรับยาที่เพิ่นให้มากินเนาะ <coughs> โคโนเวียหยังสักอย่างนี่แหละ เวีย เวียพี่น้อง จำบ่ได้ กินห้าครั้ง ครั้งละ 2 เม็ด โอ้ หนักคือกัน เม็ดสีออกชมพูหน่อยๆ 6 โมงเช้า 6 โมงเช้า 2 เม็ด 10 โมงเช้า 2 เม็ด บ่าย 2 2 เม็ด 6 โมงเย็น 2 เม็ด 4 ทุ่ม 2 เม็ด <laughs> ห้าเทื่อ กินไปเรื่อยๆ เป็นอาทิตย์มาพี่น้อง ของหมักของดองก็ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าห้ามหรอก แต่ว่าผมก็ว่ามันสิเผ็ดนะ มันสิคัน อันนี้ก็เผ็ด นี่ล่ะ มื้อที่ผมกินก้อย หน้าตาผมบ่ค่อยสดชื่นอะ ว่าง เจ็บปวด ปานนั้นก็ยังบืนไปเก็บเห็ดอยู่ <laughs> อยากไปเนาะ เมียก็ห้ามอยู่ดอก โอ้ย เอาพี่น้อง เอา แค่นี้ล่ะ เอาหลายยายห่าง เอาพี่น้อง <coughs> แค่นี้พี่น้อง กินหลายก็สิคัน สิแสบ สิ <laughs> แพ้ กินหยังก็ทันได้นั่นปานใด เพราะหมู่บ้านเขาว่าห้ามกินดิบว่าซั่น ว้า กินไปแล้วก้อย เอ้ย ซอยจุ๊ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมกันเด้อครับเด้อ <sighs> ชีวิตท้อก็ต้องสู้พี่น้องนะ สู้ๆ ไปด้วยกันนี่แหละพี่น้องนะ ซ้ำตาย <laughs> ว่าง่ายๆ เลย ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อ